ยวซ้อนไหม
ไหนมึงอยู่ไหนกัน
ซ้อนได้
อ๋อนี่เหรอ
นี่กูอยู่นี่กูอยู่นี่
ได้ โอ้ยกูไว้ใจมึงได้ไหมเนี่ย โอ้ย
ได้ไว้ใจกูได้
ออเดอร์เข้าแล้วยวม
มึงดูผีให้กูเฮ้ย
โอเคเราต้องไป
เออ โอเค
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 เดี๋ยวเราต้องไป
แล้วไปรับเราไปส่งออเดอร์ใช่ไหม
นั่นด้วย เออไปส่งออเดอร์ไปดิ กูไว้ใจมึงได้ใช่ไหมเนี่ย
เอ้ยเอ้ย
โอ้โห
ไว้ใจกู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 
มึงไปไหนมึงไปไหนมึงเอากูไปด้วย
มึงมาหากูมาหากูเร็ว
กูวิ่งอยู่มึงก็รอกูสิ
เออกูถอยหลังได้ไหมเนี่ยเอ้ยทำไมมันไม่ให้กูถอยหลังวะ
อ่ะไปเลย
มันไม่ให้ถอยหลังเหรออ๋อนี่ไงถอยได้ถอยได้
อืม
โอเค
อืม
ไปแล้วไปแล้วจ้าไปแล้ว
อ่ะไป ไม่เอาเข้าต้นกล้วยนะยวม
ไปแล้วจ้าไม่เข้าเพื่อนไม่เข้ากูรู้แล้ววิธีบังคับ
อ่า
กูว่ากูหลอนแล้วล่ะ
ด้านหน้าเหรอ อ๋อไม่มีอะไรเราต้องเลี้ยวเฉยโอ้ไม่เอาข้างทางยวม
โอ้ เฮ้ย <laughs> เอ้ยทำไมมันกดเล่นเครื่องไม่ได้วะ
กด GPS ได้
อ๋อเราต้องกดไอ้นี่ก่อน เออ GPS อยู่ข้างข้างข้างไอ้เนี่ยเพื่อน เดี๋ยว
ยวมบ้านนี้เหรอ
มันใครวะ
<laughs> มึงเข้าบ้านใคร
ไอ้เขียว อ๋ออ๋อชิปมันคือเบรกโอเคโอเคเข้าใจละกูเผลอไปกดตั้งนาน
อ๋อชิปคือเบรกอ๋อ
โอเคโอเคมันคือ hand แบบ
นะ
handbrake เบรกมือ
นะ
เราถูกบ้านปะเนี่ยเราถูกเพราะว่าเพื่อน
ไม่รู้กูไม่รู้ว่าบ้าน ที่เรารับมานี่คืออยู่ที่ไหน
เออ มันต้องติ๊กว่ามันคือบ้านหลังนี้แน่เลยเฮ้ย
เฮ้ยโอ้โหมีดิฟให้กูด้วย
กูดิฟ กูดิฟ
<laughs>
โอ้ยข้างทางมันอาจจะแบบว่าแย่ๆหน่อยโอ้ยแต่เราไปได้โอ้ย
มันขับได้เคี้ยมากยวม เราไป GPS ยังไงวะ
นี่เพื่อนอยู่มุมขวาเห็นปะ
อ๋อสีเขียวเนี่ยเหรอ อ๋อ
ใช่อ๋อแสดงว่าสีเขียวคือเส้นทางที่เราต้องไป
อ๋อเข้าใจแล้ว
อ๋อกูไกล กูไปไกลจาก
เออ
ไอ้นี่แน่เลย อะไรของกูเนี่ยกูเล่นอะไรของกูนะ
<laughs> Let's go โอ้โหมี
นี่
Let's go ให้กูด้วย
กูพิมพ์ได้ด้วย sit down
สิดาเลย <laughs> มึงอะเอ๊ะ
<laughs>
อ่า เอ๊ะส่งตรงนี้เหรอ
เอ้า อ๋อเราไม่ได้เอาออเดอร์มา
อ๋อเราไม่ <laughs> ได้เอาข้าวไปอายุ <laughs> กูก็ว่าอยู่หยิบเลย
กู
กูจะบ้า
ก็ว่าอยู่ map ไม่ขึ้นว่า map มันไม่ขึ้นวะ
เอ อ
ไอ้สัสเอ้ย
กูก็ว่าอยู่ทำไมวะ มึงอ่ะ <laughs> ปัญญาอ่อนจริงๆเลยเป็นไรเดอร์อะไรลืมอาหารเนี่ยเอา
เราไม่รู้อ่ะเฮ้ยเราผิดทางเพื่อนเราต้องแบบเฮ้ยทางนี้มันมืดจังกูกลัว
ผิดทาง ไม่มี
ไอ้เขียวมันจะมีคนวิ่งตามเราไหม
ไม่มี ไม่มีไม่มี โอเค
กูกลัวนะ
สบายสบายนะอันนี้
โอเคโอเคสบายสบายมึงน่าจะขับดีกว่ากูละกูรู้สึกว่ากูขับเหี้ยอะไรวะอุ้ยใกล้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 
<laughs> เออใกล้ๆตรงนี้เน้นๆ
ใกล้ เนี่ยตรงนี้เลยนี่เน้นเน้นนี่เหี้ยเน้นเน้นตากูเลยซะ
<laughs>
ไปแล้ว
เอ้า ยวมไปไหนนี่ลูกค้าอยู่นี่มึงไปไหน
เออ เพื่อน ไหนวะลูกค้า เพื่อนเดี๋ยวกูว่ามันไม่ปกติกดคิวดิ
ว่าไง
เอ้ยแต่ว่าปกตินะ
ยวม
เดี๋ยวกูดูป้ายกูเห็นป้ายเป็นลูกค้า
เฮ้ยรอบนี้มึงต้องเป็นคนขับดิ สลับกันสลับกัน
ทำไมวะเพื่อน เออได้ได้ได้
เออเออเก็บรถก่อนอ่ะเดี๋ยวกูนั่งซ้อนไปเลย ไปบ้านหลังที่สองนะอันนี้
ได้เลย การขับของกูนั้น การขับของกูนั้นมันดีซะเหลือเกิน
<laughs>
อืม
ไม่เอาข้างทางไอ้ยวมกูไม่อยาก
โอ้ย
ลงต้นกล้วย
ทำไมมันอย่างงี้เฮ้ยเฮ้ย
<laughs> โอ้ย
เฮ้ย
โอ้ยโอ้
เอ้ย
ย
ไอยมมือเปียก
อ๋อบ้านหลังเดิมดิเพื่อนบ้านหลังเดิม มันลดความเร็วยังไงวะไอ้สัสเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยยวมใช่เบอ
เฮ้ย เฮ้ย
เดี๋ยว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 
เฮ้ย
<laughs> ถอยไกลเกินเบิกเนตร
เอ้ยก็ไม่มีอะไรนะเพื่อน
แค่หน้าแดงเฉยๆแหละได้แหละมั้ง
ใช่ไหม เออส่งได้ส่งได้
อ่า
โอ้โหทำไมเสียงสะท้อนอย่างนั้นวะหมาตูรู
โอเค
มาตัวรู้หน่อย
เวอร์
<laughs> เอารถมึงไปไหนแล้วอ่ะ
อ่ะรถกูหาย นี่ไงรถกู
เออไป
มา
อุ้ย ออเดอร์เข้าออเดอร์เข้า
ออเดอร์เข้าไอ้เหี้ยอะไรวะเนี่ยรถคนตีน
<laughs>
ไอ้สัสมาเฮ้ยไปเอง ไอ้ครูเอ้ย เออทำไมมันเป็นอย่างนี้วะ
ขับน่ากลัวมากเลยอะยวม
เรียบร้อยแล้ว
โอ๊ย
เอ้ยคิวกูเห็นผ่านหน้าต่อตาเลย ไอ้เหี้ย
รับออเดอร์แล้ว มา
เออกูไปมา
มามา
นั่งเรียบร้อย
ไปไหนอะทางนี้ ไปแล้วนะ โอ้สบายสบายก็แค่เป็น
ไปเลย
ไรเดอร์
จริง เอ้ยรอบนี้ไกลกว่าเดิมนิดเดียว
แล้วก็ เออ
นิดหน่อย
เอ๊ะอยู่ตรงไหนวะเดี๋ยวยัง
เออ เออ
เดี๋ยวหน้าแน่เลย
ข้างหน้าเพื่อนข้างหน้าข้างหน้า รู้สึกชนบทมากขึ้นนะแถวแถวเนี้ย
เออจริง
รู้สึกเหมือนผีจะออกมา
เอ๊ะ
มันก็ชนะโอ้โหกูเห็นมีแต่ป่าแต่ไม้
จริง
เออแต่คนหายไปไหนวะ
แล้วทำไมไม่เห็น เออไม่เห็นมีคนรับเลย
เดี๋ยว
อะไรโยม
อะไรผ่านหลังกูไปเฮ้ย
ไม่มี ไม่มีอะไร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 กูขึ้นรถแล้ว
อ๋ออ๋ออ๋อเพื่อน
กูขึ้นรถแล้ว
ลมเพื่อนลมลม
ไอ้โยมหลอกกู
ลมลมลมไม่มีอะไร ลมลมลม
ทำไมไม่มีใครมาวะ
กูเห็นลมเป็นเส้นเลย นั่นน่ะดิ
เอ๊ะ
เปิดดิ
เอ้ยเหลือบ้านเขียวนี่เปล่า
เปิดเนตร
บ้านเขียวอ่ะ
กูเปิดเนตร มันต้องมีคน โอ้โหเราขับเข้ามาอย่างนี้ได้เลยเหรอทะลุรั้ว
<laughs> เบิกนี่
เออเราขับรถคนหรือเปล่า
ก็ไม่เห็นมีอะไรเลยนะ
เดี๋ยวลงเดี๋ยวกูลองเดินเดินลงไปดูนะถ้ามีอะไรแปลกๆกูบอกนะ
ได้เลยยวม
เดินเดินช้าซะด้วยเดินช้าซะด้วยกูเดินช้าซะด้วย
ไม่เห็นมีอะไรเลย โดนหลอกและเอาจริงแบบ
ไปเดี๋ยวเพื่อนกูว่าบรรยากาศมันวังเวงว่ะ
จริงไปเถอะ ไม่เห็นมีอะไรเลยครับเจ๊
ไม่เจอคนเราโดนต้ม
เออ
เราโดนต้มเจ๊
ไม่มีอะไรเลยเอายกเลิกไงเนี่ย ยกเลิกออเดอร์อะ
เออ เจ๊ไม่ให้ยกเลิกเหรอ
ไหนวะ นั่นดิ ไหนดูดิ อ่ะ แล้วก็ถ้าจะยกเลิกคำสั่งซื้อก็คือ เอานี่ไงยวม คือแบบว่ามันจะไม่มีลูกค้าอยู่แถวแถวนั้นอะก็คือไม่มี เพราะฉะนั้นเราไปนั่งดีกว่ายวม
อ๋อ
โอเค
ก็คือเราต้องไปกลับไปนั่งใช่ไหมเพื่อนถึงจะยกเลิกได้
ใช่ ไปนั่งดีกว่า กูว่าอันนี้ผิดปกติค่อนข้างแน่นอน <laughs> ลูกค้าไม่มารับของเนี่ย เสียดายตังค์ โอ้ยยวม
ไอ้เหี้ยกูโดนอะไรวะ ขึ้นเกิดอะไรขึ้นกับกูรถล้ม
นั่งเร็วยวม
ปึ๊บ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 
เออ
อ๋อ โอเคมันเป็นอย่างนี้นี่เอง
ใช่โอเค บอกว่ามันแบบบางทีเราอาจจะเห็นพวกผีพวกปีศาจด้วยนะ เราก็ต้องกลับมานั่ง
เชี่ยกูกลัว
ไม่เป็นไรเพื่อน
กลัวจังเขียว กูซ้อนมึงตลอดได้ไหม
ไม่เป็นไรหรอกไม่ ไป ได้
กูขับรถไม่ดี
ได้เลยเพื่อน เดี๋ยวนะ เราต้องไปหาใครสักคนอะเมื่อกี้กูอ่านไม่ทัน มิสเตอร์อะไรเจนอลเจนอล
เฮ้ย แล้ว ไอ้เหี้ยหาคนดูผีให้แน่เลย
เออ โอ้โห แล้วบ้านหลังนี้ซะด้วย
โอ้โหบ้านหลังแรก
อ๋อ เป็นคนส่งเหมือนกัน
ตอบ อ๋อ
ว่าไง
โอเค คนส่งกัน
อ้าวเอ้า ให้เราไปส่งเหรอ
เอ้า
คือมันจะกลับบ้าน หรือยังไง จริงไหมเนี่ย
แน่เลย
ทำไมอะ เออเดี๋ยวกดผิด
แต่ Google Map ก็ไม่ขึ้นนะ
เออ อ๋อค่อยไป
อ๋อหรือคนส่งปกติมีสามสองคนแต่ตอนนี้หายไปแล้ว
เออ แบบว่า
ไรเดอร์อีกคนกลับบ้าน
ใช่
แปลว่าเราต้องไปส่งคนเดียว
จริง คือเลิกกะถูกไหม โอ้ย
เดี๋ยว อ๋อ
<laughs>
กูนั่งเลยเหี้ยโอเค
ไหน ไป
แล้ว
ส่ง ไปส่งออเดอร์ให้หน่อยนะคะ
โอเค
ได้เลย
เอ้ยไอ้เขียวกูไปด้วยไอ้เขียว
<laughs> มึงอย่าลืมก๋วยเตี๋ยว
ไปด้วยเออ
<laughs> รับก๋วยเตี๋ยวดิ
เออ รับแล้วเรียบร้อย
อ่ะ
โอเค
เอ้า กูยังไม่ขึ้นเหรอนี่
ไปกัน
เอ้า กูลืมเปิด
แล้วเพื่อน
ไป มึงต้องช่วยกูดูด้วยนะ <laughs> ตาไม่ดี
ได้เลย กูกลัวกูเห็นผีเนี่ยแหละเนี่ย
นี่ครับ
<laughs> ของแท้
เออ อันนี้เรายังไม่เห็นนะ โอ้ยโอ้ย
โอ้
ดิฟไปหน่อย
เลี้ยวเข้าพุ่ม
มอไซค์แรง
โดนแรงไปหน่อยดิฟเข้าพุ่มเลย
จริง จริง วุ๊บ
เฮ้ยเอ้ยนี่มันเออโอ้ดิฟจริงอันนี้ดิ
<laughs>
ฟเลยไม่ยินเสียงดิฟเลย
เลี้ยวเคี้ยมาก โอ้
เอ้ย
ไกลกว่าเดิมแล้วเนี่ย
เราไปไกลกว่าเดิมจริง
จำทางให้กูด้วย
โอ้อย่าเพิ่งเข้าไปใกล้มันนะเพื่อนอย่าเพิ่งเข้าไปใกล้มันมาก
อันนี้เหรอ
เอ้าขอ
โอ้อ๋อนี่นี่นี่ให้มึงเปิด
เฮ้ย
ต้องเปิดตาที่สามไหม
เออไม่มีนะไม่มีอะไรนะ
โอเคไม่มีอะไร
เดี๋ยวเราต้อง เออก็ไม่มีอะไรนะ จริง เออ
โอเค
โอ้โห
โอเคปกติเลิศปะ
โอ้โหมาตรงนู่นอ่ะ <laughs> มาตรงนู่นเลย
มาตุนนู่น <laughs>
<laughs>
โลมาด คงจะไม่
มันน่าจะให้แบบว่าไอ้นี่หน่อยเนาะ ทางกลับ GPS ทางกลับไอ้ที่เลย
เออ จำไม่ได้
ใช่
อันนี้เปล่าวะ
จริง
ไม่ใช่
เอ้ยไม่ใช่เพื่อนต้องตรงไปอีกนิดนึงอันนี้มัน
โอเค
บ้านที่เราไอ้เนี่ยไม่มีคน
เออจริงอุ๊ยอะไรอ่ะ
เฮ้ยอะไรอะ
เราต้องไป เจอกับไอ้นั่นอ่ะ
Meet up with อ๋อหาเพื่อนเหรอ
เออไปหาเพื่อน เดี๋ยวนะกูเลยซอย
เฮ้ยเลยซอย
เราจะไปหาเพื่อนทำไมกันนะ
จริง
เพื่อนจริงไหมเอาดีอ๋อจริงจริงจริงโอเคโอเค
อ๋อ
ว่าไงจ๊ะ
Aduh, gak jelas
แปลกอ่ะมีบางคนแบบสั่งพิซซ่า
Ada yang order pizza tapi gak ada orangnya.
แล้วก็ ไม่มีใครอยู่แล้วบ้านก็ดู เหมือนแบบ
Rumahnya juga kelihatan angker.
ร้างมั้ง
Tadi
ก็ลองเช็คใน
อื
aku cek
ออนไลน์ก็บ้าน
ม
online, ternyata
นั้นก็ นั่นแหละ
rumah berhantu ini.
แล้วก็ไม่มี
อื ม
ออเดอร์จากบ้านนั้นนะ
Jangan pernah ambil orderan ke rumah ini.
เฉีย แปลกแล้ว
อ้าว เราเจอพิซซ่ากายเอ้า
เอ้า
จบแล้วเหรอ
อ้าวเราเจอฉากจบหนึ่ง เอ้ยฉากจบ11/12
จบแล้วเหรอ?